รัฐธรรมนูญฉบับนี้ดีไซน์มาเพื่อพวกเรา แต่เมื่อมันไม่ใช่พวกเรา
อา
ก็จะมีปัญหาและอุปสรรค สวนี่เองเนี่ยแหละครับ เป็นองค์กรที่พยายามเหนี่ยวรั้งให้ทุกอย่างยังคงอยู่กับที่คืออยู่ในช่วง สองพันห้าร้อยหกสิบ ไง
ครับ
เราไปติดล็อกอยู่ที่ตัวสวตัวเดียว องคาพยพเนี่ยเป็นองคาพยพหนึ่งที่ที่ตอนนี้ถือได้ว่าเป็นอุปสรรคในการจัดตั้งรัฐบาลว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้ถูกแล้วก็มีการดีไซน์ให้มี สองร้อยห้าสิบ สวเนี่ยรัฐธรรมนูญนะผมคิดว่าเป็นการออกแบบพยายามตรึงให้การเมืองไทยเนี่ยมันหยุดนิ่งอยู่กับที่ แต่ปรากฏว่ามันไม่อยู่กับที่ไงท้ายแล้วพลังประชารัฐได้คะแนนเสียงออกมาอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบสี่ เนี่ยบอกว่าเฮ้ยคุณไปรวมกันให้ได้ สามร้อยเจ็ดสิบหกไหม
แล้วต้องรับปากว่าทหารจะไม่ทำรัฐประหารอีก ไม่อย่างนั้นพวกผมไม่โหวตให้คุณ ไปหาเสียงที่เหลือจากสสเอาเอง
โอเค
คือสวชุดเดียวกันเนี่ยกลับมาเรียกร้องให้ก้าวไกลที่รวมเสียงอยู่อยู่ได้แค่ตอนนี้ปัจจุบันอยู่ที่ สามร้อยสิบหก
ประมาณ
คุณไปรวมไม่ได้
อืม
สามร้อยเจ็ดสิบหก ก่อนสิ